ปรับเท้าให้ตรงกันนะครับ พร้อมเริ่มเลยครับ ปรับเท้าครับ ร้อยหนึ่งพันแปด สองสาม ผู้ขมวดหน้าตับไม่ได้ อ่าแนวปืนพอจะได้ตับสามแนวปืนไม่ดีตับสี่แนวปืนไม่ดี ตับที่หกแนวปืนไม่ดี ยังเร่งจังหวะไปเล็กน้อย ต่อไปร้อยสองพันแปดร้อยสองพันแปด ครับ ผ่าน ดีดีครับดีครับ เร่งจังหวะมากเกินไป